อำเภอบ้านดุงแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มโรงเรียนประกอบไปด้วย กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง1กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง2กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง3และกลุ่มโรงเรียนบ้านดุง4กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง1มีนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง2มีนายจตุรงค์วรนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังคางหง ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง3มีนายธนงวรรณพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูมปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงศรีมีนายวรพงศ์ศรีเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสะอาดปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง1มีโรงเรียน 13 โรงเรียนจาก 3 ตำบล มีนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม โรงเรียนอนุบาลศรีสุโธเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสังคมสุวรรณชาตรี และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอมรขามธาตุ นางวราพรสินธุพันธ์ และนางจรินรัตน์สิทธิ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 69 คน และจำนวนนักเรียน 1,228 คน โรงเรียนศรีขนเมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายประสงค์รามวิเศษ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายมนัสแก่นนอก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน จำนวนนักเรียน 220 คน โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายจักรวาลสูงห้างว่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทวัฒน์คำบับพา และนายธนพลสะพังเงิน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 50 คน จำนวนนักเรียน 817 คน โรงเรียนบ้านนาจารเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสุวัฒน์ทรงศรี และรองผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางสาวพิไลวรรณ ปะทะดวง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 26 คน จำนวนนักเรียน 439 คน โรงเรียนบ้านปากดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวิรเดชอนุยาหงษ์และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวทิตารีมณีรัตนสิริกุล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 19 คน จำนวนนักเรียน 212 คน โรงเรียนบ้านฝางเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสิริวัลย์ นรินทร์นอก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 16 คน จำนวนนักเรียน 120 คน โรงเรียนบ้านดงคาพัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอังคริต ภูผิวผัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน จำนวนนักเรียน 48 คน โรงเรียนบ้านห้วยปาโดศรีสามารถ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวกัลยาพลมั่น และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวิสรุตศรีสุนาขัว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 25 คน จำนวนนักเรียน 367 คน โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางวราพร วิบูลย์กุล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 236 คน โรงเรียนบ้านนาโฮง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางจุติรัตน์นามแสง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 112 คน โรงเรียนบ้านปอพาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสัญญาสนทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน จำนวนนักเรียน 110 คน โรงเรียนหนองไฮโนนสำราญ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวสุภัตรา แก้วเกิดมี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน จำนวนนักเรียน 72 คน โรงเรียนบ้านถ่อนคำหวด เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายปฏิพัฒน์แทบศรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 6 คน จำนวนนักเรียน 48 คน กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงสอง มีโรงเรียนทั้งหมด 19 โรงเรียนจาก 3 ตำบล มีนายจตุรงค์วรนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังคางฮูง ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม โรงเรียนบ้านวังคางฮูง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายจตุรงค์วรนาม และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายชนะศักดิ์พลแสน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 20 คน จำนวนนักเรียน 270 คน โรงเรียนบ้านกุดดู่อุดมวิทย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายพงศักดิ์กงช่าง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 16 คน จำนวนนักเรียน 204 คน โรงเรียนบ้านนาไหม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายนภาพงษ์อ่อนละมุน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 16 คน จำนวนนักเรียน 203 คน โรงเรียนบ้านน้ำพึ่งประชาสรรค์เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายพรชัยขวัญทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 69 คน โรงเรียนบ้านนาคำวัง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอุดมศักดิ์บุตรอิน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 62 คน โรงเรียนบ้านเมืองนาซัม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอริยวัฒน์จันแดง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน จำนวนนักเรียน 84 คน โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางทองคูณแก่นจันทร์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน จำนวนนักเรียน 59 คน โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวอาราพรสมบูรณ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายจิรวัฒน์ จิระกุลทวีวัฒน์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 21 คน จำนวนนักเรียน 233 คน โรงเรียนบ้านนาคำพรสันติ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางมาลัยสมบูรณ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน จำนวนนักเรียน 172 คน โรงเรียนบ้านดงวัฒนา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวเอมออนวัฒนสุชาติ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 95 คน โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางดาวรุ่ง มุกดากิจ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 12 คน จำนวนนักเรียน 125 คน โรงเรียนบ้านหัวดงยาง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสมจิตอ่อนละมุน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 73 คน โรงเรียนบ้านคำบอนโนนสมโพธิเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวิชิตสำราญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 4 คน จำนวนนักเรียน 55 คน โรงเรียนบ้านนาดี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวอุทุมพร ล่าวงศา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน จำนวนนักเรียน 50 คน โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนางสาวเอมอ่อนวัฒนสุชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงวัฒนา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 4 คน จำนวนนักเรียน 26 คน โรงเรียนบ้านหนองลาด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายปัฏฐาจารุจิต และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายมงคลชัยยางชุม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 238 คน โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่โพชัย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวธนิดาวงกวานกลม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 15 คน จำนวนนักเรียน 132 คน โรงเรียนบ้านนามั่ง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวรัตดาวัน สายสิงห์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน จำนวนนักเรียน 46 คน โรงเรียนบ้านโพท่าเมือง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนายปัฏฐาจารุจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองลาด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพท่าเมือง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน จำนวนนักเรียน 29 คน กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง3มีโรงเรียนจำนวน 19 โรงเรียนจาก 4 ตำบล มีนายธนงวรรณพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูมปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม โรงเรียนบ้านตูมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายธนงวรรณพฤกษ์และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายภัทรธีระปทุมเม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 23 คน จำนวนนักเรียน 311 คน โรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายทยากร นิวรอนุสิทธิ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 16 คน จำนวนนักเรียน 258 คน โรงเรียนบ้านดงหวาย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายศรีชัย พรหมสิทธิ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 209 คน โรงเรียนบ้านทรายมูลทรายทอง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอภิชาติชาบุญมี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 134 คน โรงเรียนบ้านดงยาง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนายอภิชาติชาบุญมี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงยาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 5 คน จำนวนนักเรียน 24 คน โรงเรียนบ้านจันทร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนายธนงวรรณพฤกษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันทร์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 3 คน นักเรียนจำนวน 11 คน โรงเรียนบ้านเหล่าอุดมทรัพย์สมบูรณ์ เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางนันทพรคำหนาหนัก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 90 คน โรงเรียนชุมชนวังทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายปานทองสิตวงศ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายธีรพงษ์ อึ้งธนาทิพย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 19 คน จำนวนนักเรียน 312 คน โรงเรียนบ้านเหล่าหลวง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายฉัตรพงษ์ผาพิมพ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน จำนวนนักเรียน 148 คน โรงเรียนบ้านกำแมดคำเจริญ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนายฉัตรพงษ์ผาพิมพ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำแมดคำเจริญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 5 คน จำนวนนักเรียน 29 คน โรงเรียนบ้านม่วง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายทองคำโพงาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 15 คน จำนวนนักเรียน 171 คน โรงเรียนบ้านหนองสว่าง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายณัฐวุฒิ ชัยมหา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 160 คน โรงเรียนบ้านศรีเมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายดาวประกายกุลวงศ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 16 คน นักเรียนจำนวน 124 คน โรงเรียนบ้านเมืองไพร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายจำเนียร มุนธานี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 7 คน จำนวนนักเรียน 52 คน โรงเรียนกมลศิลป์สามัคคี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอภิรักษ์โคตรกำกับ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน มีนักเรียนทั้งหมด 40 คน โรงเรียนบ้านดงแสนสุข เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวนงลักษณ์หงคำ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 189 คน โรงเรียนดงเย็นพรหมประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางกัญญดา สารวงศ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 14 คน จำนวนนักเรียน 124 คน โรงเรียนบ้านป่าเป้า เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายบริพัตรพิมพล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 109 คน โรงเรียนบ้านโนนชัยศิลป์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวรจิต จันสวย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน จำนวนนักเรียน 84 คน กลุ่มโรงเรียนบ้านดงศรี มีโรงเรียน 17 โรงเรียนจาก 3 ตำบล มีนายวรพงศ์ศรีเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่ม โรงเรียนบ้านโนนหอม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายทองใสสมเทพ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายทวีชัย เกียรติสกุลศรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 19 คน จำนวนนักเรียน 235 คน โรงเรียนบ้านดงดารา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางนภาพรบุรีเพีย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 11 คน จำนวนนักเรียน 71 คน โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสำรวย ขำดี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 62 คน โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสุรัตน์ชาตรักษ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 13 คน จำนวนนักเรียน 91 คน โรงเรียนบ้านอ้อมกอประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายขนองศักดิ์ เกตนอก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน จำนวนนักเรียน 216 คน โรงเรียนบ้านโคกคำไหล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวุฒิพร ปทุมพงศ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน จำนวนนักเรียน 49 คน โรงเรียนบ้านตาดโนนทองหลาง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายโยธิน ภูมิเพ็ง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 92 คน โรงเรียนบ้านสมวิไล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวินัย บุญล่า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน จำนวนนักเรียน 82 คน โรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายถนอม แก่นนาคำ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 17 คน จำนวนนักเรียน 153 คน โรงเรียนบ้านงิ้วมีชัย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายธีรการ ทองสุมาศ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 15 คน จำนวนนักเรียน 204 คน โรงเรียนบ้านชัย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวเฟืองฤทัย วิโคตร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 5 คน จำนวนนักเรียน 52 คน โรงเรียนบ้านทุ่ง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนางสาวเฟืองฤทัย วิโคตร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 5 คน จำนวนนักเรียน 27 คน โรงเรียนบ้านกล้วย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางรัคนาทองสุมาศ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 83 คน โรงเรียนบ้านนาสีนวล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวสุภาพรภูมิพันธ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 6 คน จำนวนนักเรียน 62 คน โรงเรียนบ้านโนนสะอาด เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวรพงศ์ศรีเมือง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 15 คน จำนวนนักเรียน 178 คน โรงเรียนค้อเขียวโนนสีทองประชานุกูล เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางอรนุชธรรมวงศา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 5 คน จำนวนนักเรียน 65 คน โรงเรียนบ้านดงไพวัน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวิเชียรสมชาย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 9 คน จำนวนนักเรียน 80 คน